สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีครับนะครับ อยู่กับอันใดกะฮักอันนั้นครับฮักนะครับเลี้ยงแล้วก็ฮักนะครับฮักปลาลูกฮักปลาเต่าน้ำโชคมาลูกน้ำโชคเอ้ยน้ำมาหาพ่อนี่น้ำมามาลูกมาคุณผัดไอายกับน้องมาลูกมาเดี๋ยวจะปล่อยเดี๋ยวพ่อจะปล่อยแล้วครับปล่อยน้ำโชคนะครับน้ำโชคขึ้นมาต้องต้องผูกไว้ล่ามไว้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ถนนนะครับมันอยู่ใกล้ถนนด่านพลแลนไปทางนะครับ เพราะว่ากลางคืนมากลางคืนมาย่านพลแลนเข้าถนนนะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ติดถนนนะครับต้องระมัดระวังเพิ่นไว้นะครับต้องระมัดระวังเพิ่นไว้นำนะครับ บางคนก็นอนกระติกหางกระติกหางอยู่นี่ครับ นะครับพี่น้องเดี๋ยวปล่อยอ้ายก่อนครับปล่อยอ้ายก่อนครับเออปล่อยอ้ายปล่อยกันครับปล่อยอ้ายปล่อยกันครับอ้ายกำลังจะปล่อยครับหอดเวลาในสายมากก็ต้องปล่อยครับปล่อย ผูกแต่กลางคืนนะครับผูกมันแต่กลางคืนกลางเว้นบ่ได้ผูกครับกลางเว้นยามเขาจะไปไสมาไสเขาจังผูกเพิ่นไว้นะครับ เพิ่นไว้เพื่อป้องกันนะครับป้องกันแล่นไปถนนหนทางนะครับรักษาชีวิตเพิ่นไว้ถ้าห้ามรักษาชีวิตเพิ่นซอยไว้นะครับมันก็ยากเอ้ยอย่าเฮ็ดอ้ายอยาอยาบ่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาอ้ายพลิกกิ้งไปถือซื่อๆบ่เอาลูกบ่เอา ฮักกันอยู่นำกันฮักกันครับ ปานตัวเดียวกันนะครับ อ้ายสิกิ้งไปถือซื่อๆบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังพ่อนี่ล่ะเฮ็ดอ้ายไปโดนเจ้าของ นะครับเนาะก็ฮักเว้านำเพิ่นนะครับเว้านำเพิ่น เว้านำเพิ่นฮักเพิ่นจังซี่ล่ะเพิ่นจัง จักฮักนะครับ ให้กระแฮงบ่ได้อาบน้ำอาบในให้อันจะอาบน้ำอยู่บ่ตัวนี้หือตัวนี้จะอาบน้ำบ่ครับตัวนี้จะอาบน้ำบ่นี่หือ โอ้อาบบักดาจะอาบน้ำบ่ลูก อาบน้ำบ่ครับหือ บักดาจะอาบน้ำอยู่บ่ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งหน้าเพิ่น นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าลูกชายนะครับเบิ่งหน้าลูกชายผู้คนนี้เว้าเป็นเป็นลูกชายผู้นี้ ชาย ลูกชายผู้เงียวเงาเงียวเงาอยู่นี่เว้าเป็นแท้เด้อครับ นี่ครับ เห็นบ่ ครับ เว้าเป็นคักขนาดเด้อนะครับ ครับผมน่ะสวัสดีครับสวัสดีครับน่ะที่ละลูกนี่แหละครับอยู่กับหยังกะฮักอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะเฮาเลี้ยงอันใดเฮากะฮักอันนั้น นะครับฮักเพิ่น ดูแลเพิ่นนะครับ ดูแลเพิ่นไว้ ครับ วันน้ำคนได้ ลาสวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆหน่อยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ของมั่งมีครับผม สนับสนุนผมด้วยนะครับ เป็นกำลังแรงใจนะครับผม นะครับ พี่น้องสู้ๆกันไปเนี่ยครับตึง <laughs> โอ้ยฮะก็ตื่นก็ยังนอนละบลูกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี